สถานการณ์นะคะ การพบเจอผู้คนแล้วเหมือน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาเนาะ หรือว่าอยากให้คุณรู้สึกแบบมองให้เห็นถึง เอ่อ ความ ความจริงที่อาจจะซ่อนอยู่นะคะ หรือว่าพยายามเข้าใจเนาะ อันดับแรกเลยอาจจะรู้สึกแบบเห็นใจก่อนนะคะ หรือว่า มีความรักนะคะ ความเมตตาที่มอบให้ไม่เพียงแค่กับตัวเองอะค่ะ แต่ว่าแบ่งปันไปถึงผู้อื่นเนาะ พลังงานที่เหมือนตัวตนที่แท้จริงในขณะเดียวกันนะคะ เราก็จะต้อง มีความมั่นอกมั่นใจในการเป็นตัวเองนะคะ หรือว่าในการทำสิ่งที่จะแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ตัวตนของคุณอย่างชัดเจน มีความเหมือน เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะ มันเหมือนเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความหวังดีนะ เต็มเปี่ยมไปด้วยการให้นะคะ เหมือนเป็นคนที่แบบแบ่งปันนะคะ ด้วยความรักความเมตตา คือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนมีอารมณ์ความรู้สึกที่ น่าจะแบบเหมือนค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่จะนำพาไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญได้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่เหมือนคือมันมีความสำคัญน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำใดๆก็ตามนะคะ คือเป็นช่วงที่อาจจะเหมือน ต้องหาเวลานะคะในการที่จะผ่อนคลายตัวเองด้วยนะคะ อาจจะหายใจเข้าออกลึกๆ หรือว่าหาสถานที่บรรยากาศนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าหายใจปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะคะ รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ อยากให้คุณเชื่อเนาะ อยากให้คุณเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะเป็นไปได้ ต่อให้ยากแค่ไหนแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่มีอะไรที่จะเหมือนยากหรอกสำหรับคุณนะคะ มันอาจจะแค่ต้องใช้ความพยายาม อาจจะต้องใช้ แรงกายแรงใจที่ต้องทุ่มเทหนักหน่อยนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้เวลา